สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้พวกอาจารย์อาร์มอยู่เช่นเคยนะครับวันนี้วันแห่งความรวยหลายๆคนเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเศรษฐีหน้าใหม่ทุกๆคนเลยนะครับล่วงหน้าไว้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางดีมาฝากที่สำหรับฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย vip ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันบ้างนะครับว่าแนวทางเป็นมายังไงนะครับส่วนสามเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เด้งรัวๆเลยเด้อนะครับฮานอยพิเศษออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับหกหนึ่งนะครับแล้วก็ฮานอยปกติออกสอง สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับฮานอย vip ออกหก เก้า สาม ศูนย์ หกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันว่าเด่นรองวันนี้เราจะใช้สูตรข้าวต้มมัดนะครับเทคนิคมัดรวมจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเหมือนกันนะครับว่าเอาเด่นเด่นรองนะครับมารวมกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ วันนี้นะครับฮานอยพิเศษผมให้เด่นสามรองแปดนะครับฮานอยปกติผมให้เด่นสี่รองเจ็ดและฮานอย vip ผมให้เด่นสองรองห้านะครับก็จะเป็นสาม แปด สี่ เจ็ด สอง ห้านะครับสาม แปด สี่ เจ็ด สอง ห้านะครับ ก็จะเป็นสาม แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สาม สอง สาม ห้านะครับแปด สี่ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้านะครับสี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้านะครับแล้วก็เจ็ด สอง เจ็ด ห้าแล้วก็สอง ห้าไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกเพราะอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางผมชี้นำทางเท่านั้นนะครับ ถ้าวันนี้วิเคราะห์ไปถึงเรื่องเม็ดเดียววันนี้นะครับเมื่อวานนี้มันมีสาม เก้า เก้า สามค่อนข้างที่จะกลับมาอย่างชัดเจนเลยวันนี้ถามว่ากลัวอะไรมากที่สุดวันนี้ผมกลัวแปดที่จะเป็นตัวชงแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันเจอเก้าสามเมื่อวานแล้วก็ยังมาเจอสามศูนย์อีกสำหรับเมื่อวานเนี่ยครับเพราะฉะนั้นแล้วผมให้แปดเม็ดเดียวสำหรับสายรูดสายวิ่งสายมินิมาราธอนกดลิฟต์ลงชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยก่อนที่สตาร์ทออกมินิมาราธอนให้เรียบร้อยจัดสี่คูณร้อยจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับได้เมื่อไหร่ให้หยุดหลุดให้ทบนี่คือสเต็ปของนักลงทุนทั้งหลายนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะส่งท้ายด้วยลาวพัฒนาเช่นเดิมนะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับลาวพัฒนาวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นวันศุกร์นะครับวันนี้ผมให้เด่นสี่รองเจ็ดถ้าเม็ดเดียววันนี้ผมให้เจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ สายรูดสายวิ่งสายมินิมาราธอนนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางดีที่นี่นะครับที่ห้องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับอยากได้แนวทางดีก่อนใครไม่ว่านะครับตำไทยตำลาวตำนอยตำต่างๆรวมไปถึงสลัดผักต่างประเทศสามารถแอดมาที่ แอด เอ อาร์ เอ็ม ได้เลยนะครับตองสามนะครับแอดแอดนะครับมี at sign นะฮะแล้วก็ เอ อาร์ เอ็ม นะครับตองสามนะครับนะครับเอาเป็นว่านะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนแล้วก็รอนะครับรอทุกคนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในห้อง ไลน์ vip สามารถพูดคุยกันได้ตลอดครับสำหรับวันนี้ก็ขออำนวยพรชัยให้ทุกคนโชคดีมีชัยได้กำไรอย่างล้นหลามนะครับสวัสดีครับ